วัสดีค่ะพบกับช่องน้องต้องตา
สวัสดีครับ
VF
เจ้าคุณครับ
วันนี้จะมารีวิวแมวกันค่ะ ตอนนี้เราจะพาไปนะคะ
ไปกัน
ตอนนี้กำลังเดินไปนะคะ ตอนนี้ไปหาแมว จะบอกไว้นะคะว่ามีลูกแมวเกิดลูกด้วยค่ะ
เราจะมาพาดูลูกแมวนอนกันนะครับ เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นไหมคะ นี่ค่ะมี3ตัว ตัวหนึ่งชื่อ มินนี่และคนหนึ่งชื่ออันนี่ คนหนึ่งชื่อกีวีนะคะ ส่วนนี้คือแม่แมวของมันนะคะ เราจะมารีวิวอะไรอาหารแมว แล้วก็เราจะมารีวิวแมวตัวพี่กันนะคะ
เฮ้ยมันลงมาแล้ว
นี่ไงคะ อันนี้คือลูกของมันเป็นแมวดำนะคะ ชื่อว่ามิ้นค่ะ ตัวนี้ชื่อว่ากีวี และตัวพี่ตัวนี้ชื่อว่า เอิม บูอายนะคะ ต่อไป เราก็
เฮ้ยมนุษย์สวัสดีครับ
จะมารีวิวแมวตัวนี้อีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับมนุษย์ สวัสดีครับมนุษย์วันนี้คุณชอบผมไหมวันนี้ชอบผมน่ารักนะใครไม่ติดตามระวังเป็นเกย์
ค่ะ พี่หนูมาเลิฟแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับช่อง Channel ต้องตา VF
เจ้าคุณครับขอบคุณครับทุก FC ใครไม่ติดตามเป็นเกย์